สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้นำตัวปืนลูกโม่มานะครับก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนด้ามของปืนลูกโม่ ผมเนี่ยเคยทำเอาไว้นะครับประมาณสักสองปีที่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนด้ามไม้นะตัวนี้นะครับแล้วก็ใส่ด้ามยางของตัวฮอก นะเข้าไปนะครับและในคลิปนั้นเนี่ยผมจำได้ว่าผมพูดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความชื้นกับการเกิดสนิม นะในเบื้องต้นเอาไว้นะวันนี้ก็จะมาพูดนะครับอีกสักรอบหนึ่ง เราก็ลองดูนะครับว่าถ้าผมเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนเอาด้ามยางเนี่ยใส่เข้าไปที่ตัวปืนเนี่ยเปิดออกมานะครับกระบอกนี้ผมก็ล่าสุดเนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยประมาณสักเกือบเดือนหนึ่งนะครับที่ไม่ได้เปลี่ยนเป็นด้ามยางใส่เข้าไปเดี๋ยวจะลองเปิดดูนะครับว่าปืนกระบอกนี้มีสนิมเนี่ยเกิดขึ้นหรือไม่ แล้วมีความจำเป็นไหมนะครับที่จะต้องหาซื้อด้ามยางเนี่ยเอามาใช้กับตัวปืนลูกโม่นะก็จะพูดคุยฟังนะครับในวันนี้ นำปืนออกมานะครับสองกระบอกก็ทำการตรวจสอบความปลอดภัยก่อน จับถือปืนนะครับนิ้วอยู่นอกกรงไกเปิดโม่ ตรวจเช็คนะครับว่าไม่มีลูกนะครับปืนปลอดภัย กระบอกที่หนึ่ง Smith and Wesson นะครับ สิบห้าขีดห้า Combat Masterpiece อีกกระบอกหนึ่งนะครับ เช่นกันนะครับนิ้วอยู่นอกกรงไกนะครับเปิดโม่ ตรวจสอบนะครับว่าปืนปลอดภัย Smith and Wesson หกแปดหก นี่นะครับขีดสามนี่นะฮะ ตัวปืนขนาดจุดสามห้าเจ็ดแมกนัมนะครับทั้งสองกระบอกนี้ปลอดภัยนะ อีกกระบอกหนึ่งนะครับที่ผมมีของปืนลูกโม่ก็คือตัวนี้ นะ Taurus เอ็ม เก้าสี่ นะครับ ปืนปลอดภัยนะ ตัวนี้เป็นด้ามยางนะครับก็คือใส่คู่กับตัวปืนเนี่ยไว้ตลอดเลย ทีนี้กลับมาสู่ประเด็นนะครับของเรื่องสนิมว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าเผื่อว่าพูดสรุปแบบง่ายๆนะครับไอ้เจ้าสนิมเนี่ยมันเกิดจากธาตุเหล็กเกิดจากธาตุเหล็กกับออกซิเจนนะสองตัวนี้นะครับเมื่อมาเจอกันโดยที่มีตัวกลางนะครับในการทำปฏิกิริยาเนี่ยก็คือเรื่องของความชื้นหรือไอน้ำในอากาศนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเหล็กไปเจอกับออกซิเจนนะครับแล้วก็มีความชื้นเนี่ยผสมอยู่เนี่ยมันจะเกิดเป็นสนิมขึ้นมาอันนี้ก็คือเป็นหลักธรรมชาติทั่วไปดังนั้นนะครับในเรื่องของความชื้นเนี่ยจะเป็นตัวกลางนะครับหรือว่าเป็นตัวแปรสำคัญที่ก่อให้เกิดสนิมขึ้นสิ่งที่เราพึงจะทำได้นะครับในอาวุธปืนเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีการนะครับต่างๆอย่างเช่นการรมดำปืนนะแบบนี้ นะ รมดำปืนเนี่ยมันก็เป็นการนะครับป้องกันเนื้อเหล็กกับตัวออกซิเจนเนี่ยให้มาเจอกันโดยตรงก็คือมันจะมีเป็นสีของตัวสีดำเนี่ยเคลือบเอาไว้นะเป็นเกราะป้องกันนะครับชั้นหนึ่ง หรือบางประเภทนะครับก็คือแบบสเตนเลสแบบนี้ ก็จะเป็นลักษณะของโลหะที่ปลอดสนิมแต่ถามว่ามันมีโอกาสเกิดสนิมไหมมีนะครับแต่ว่าจะมีโอกาสเนี่ยเกิดขึ้นได้ยากกว่าตัวเหล็ก นะทีนี้ไอ้เจ้าตัวด้ามนะครับที่บอกเนี่ยว่าด้ามยาง กับด้ามไม้เนี่ย อะไรที่เกิดสนิมขึ้นได้ง่ายกว่ากัน ตรงนี้เนี่ยถ้าเผื่อว่ามองลึกๆเข้าไปนะครับในเรื่องของหลักวิทยาศาสตร์ ตัวแปรที่ก่อให้เกิดสนิมเนี่ยก็คือความชื้น ดังนั้นนะครับถ้าเรามองลงไปนะครับในไม้บางชนิด ต้องใช้คำว่าไม้บางชนิดเนี่ยมันจะมีรูพรุน นะด้านในเนี่ยของเนื้อไม้นะครับเยอะกว่าด้ามยาง นะด้ามยางเนี่ยอาจจะแทบจะไม่มีรูพรุนนะครับของตัวอนุภาคเนี่ยด้านในเนี่ยอยู่เลย ถ้าเทียบกันระหว่างยางนะครับกับตัวไม้เนี่ยก็อาจจะกล่าวได้ว่าไม้เนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดนะครับเรื่องของความชื้นเนี่ยได้ง่ายกว่า หรือมากกว่าตัวยางเล็กน้อยนะใช้คำว่าเล็กน้อยนะครับไม่ได้มีผลอะไรมาก สิ่งที่พวกเรานะครับพึงกระทำนะพึงกระทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้ามไม้หรือจะเปลี่ยนนะครับไปใช้ด้ามยางก็แล้วแต่ สิ่งที่พวกเราพึงกระทำนั่นก็คือการเปิดประกับนะหรือว่าการเปิดด้ามนะครับตรงนี้ออกมาหมั่นดูแลนะครับก็คือลงน้ำมันบ้าง หรือว่าอาจจะเคลือบด้วยจาระบีบ้างนะไม่ควรอย่างยิ่งนะครับที่จะปล่อยทิ้งเอาไว้ ผมคาดว่าทิ้งเอาไว้เนี่ยประมาณสัก สามสี่ เดือน หรือถ้าเผื่อว่าปืนกระบอกนั้นนะครับมีปัจจัยทางด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยอาจจะประมาณว่าไปอยู่ในพื้นที่ที่อยู่ตามชายหาดนะครับซึ่งมันมีความเป็นกรดเนี่ยสูงมาก แบบนี้ระยะเวลาในการที่จะก่อให้เกิดสนิมเนี่ยก็จะเร็วขึ้นอีก นะเพราะนั้นก็จะต้องหมั่นนะครับที่จะต้องบำรุงรักษา ภายในประกับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเปิดนะครับไอ้เจ้าตัว Smith and Wesson โมเดล สิบห้าขีดห้า นะครับทิ้งเอาไว้เนี่ยก็สักพักหนึ่งนะประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับดูว่ามันจะเป็นสนิมไหม เดี๋ยวมาเปิดไปดูนะครับพร้อมๆกัน มันเคยเกิดสนิมขึ้นนะครับอยู่รอบหนึ่งแล้วผมก็ทำการนะครับ ลงน้ำมันแล้วก็ ขัดออกไปนะขัดเจ้าสนิมเนี่ยออกไปนะครับ นี่ครับ ให้ดูชัดๆนะครับอันนี้ก็คือเป็น ภายในนะครับของด้ามปืน นะ สนิมที่เคยเกิดขึ้นนะครับมันจะเกิดขึ้นที่ขอบขอบ นะบริเวณนี้นะครับแต่ผมก็ทำการขัดถูออกไปหมดแล้วนะ นะครับ ตามรอยนะครับพวกนี้มันจะเกิดสนิมขึ้นนะตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ยุ่งนะครับกับตัวปืนเลยประมาณสักหลายเดือนเหมือนกันก็เลยเกิดขึ้นนะครับบริเวณที่ด้านใน นะ นี่ครับให้ดูชัดๆตอนนี้ก็ถือว่าไม่มี นะหนึ่งเดือนนะครับที่อยู่กับตัว ด้ามไม้ก็ยังไม่เกิดสนิมขึ้นแต่อย่างใด นะ อันนี้คือริ้วรอยนะครับของการเกิดสนิม ในสมัยก่อนนะตัวนี้ผมก็ทำการขัดออก แล้วก็ลงน้ำมันนะครับ เพราะนั้นก็โอเคถือว่าผ่าน นะถือว่าผ่านนะครับ ส่วนกระบอกนี้นะ Smith and Wesson นะครับ หกแปดหก สามห้าเจ็ด Magnum นะซึ่งท่านเจ้าของเดิมนะครับท่านก็ใส่ด้ามไม้เนี่ยโอ้โหสวยงามมากๆในรูปภาพโพสต์ล่าสุดเนี่ยผมก็ทำการเปลี่ยนนะครับเอาด้ามของตัวฮอกเนี่ยเปลี่ยนเข้าไปก็สวยอีกรูปแบบหนึ่งแต่ในความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าด้ามแบบนี้ผมชอบนะชอบในความคลาสสิกของตัวด้ามไม้นะครับที่แรกเนี่ยผมกะว่าจะไปค้นงานวิจัยนะครับในเรื่องของความชื้นที่เกิดขึ้นกับเนื้อไม้แต่คิดไปคิดมาเนี่ยมันก็ออกมาได้ว่า ถึงจะรู้ข้อมูลไปนะครับว่ามันจะมีเรื่องของการเก็บความชื้นเนี่ยได้สูงกว่าขนาดไหนก็แล้วแต่ นะอย่างไรนะครับอย่างไรเนี่ยในส่วนตัวเนี่ยผมก็ยังชื่นชอบนะครับในเรื่องของตัวด้ามไม้นะแบบนี้นะครับมันมีความสวยแล้วก็มีเอกลักษณ์นะครับของช่างผู้ทำเนี่ยเรียกว่าเป็นช่างฝีมือมากๆนะแตกต่างกับตัวด้ามยางนะครับ ด้ามยางเนี่ยก็อาจจะซื้อเอาไว้นะครับเพื่อความสบายใจแต่ถ้าเผื่อว่าเทียบเรื่องของความสวยงามนะครับ นะผมก็ยังคิดว่าไอ้เจ้าตัวด้ามไม้แบบนี้จะมีความสวยและก็คลาสสิกกว่า นะคิดเห็นเช่นนั้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยหน้าที่ของพวกเราก็คือการหมั่นเปิดตัวด้ามปืนแล้วก็บำรุงดูแลรักษาเขานะครับ ก็คือใช้เป็นก่อนที่จะเก็บนะครับเข้าไปเนี่ยก็คือใช้ผ้าสะอาดนะครับเช็ด นะเช็ดให้สะอาดนะครับจากนั้นก็อาจจะใช้เป็นจาระบี นะทั่วๆไปนะครับแบบนี้ฉีดหรือฉาบเอาไว้บางๆนะครับเพื่อป้องกันเนื้อเหล็กกับตัวอากาศนะครับที่มีตัวออกซิเจนอยู่เนี่ยให้มาเจอกันโดยตรงนะอย่างน้อยก็จะมีจาระบีเนี่ยป้องกันไว้ชั้นหนึ่งนะครับแบบนี้ก็ช่วยได้นะแต่สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือไม่ควรที่จะปล่อยทิ้งเอาไว้นะนานๆนะครับหลายๆเดือนไม่ว่าจะเป็นด้ามไม้หรือว่าด้ามยางหรือจะเป็นด้ามอะไรก็แล้วแต่นะยังไงก็ขึ้นนะครับเหตุผลอีกส่วนหนึ่งนะครับที่มันจะทำให้เกิดสนิมเนี่ยก็คือการจับถือของเรานะเมื่อเราจับถือนะครับหรือว่านำปืนเนี่ยไปยิงที่สนามเนี่ย มือเรานะครับจะมีเหงื่อแล้วตอนที่เราทำการจับนะครับเหงื่อเราเนี่ยอาจจะมีโอกาสแทรกซึมเข้าไปนะครับที่ร่องเหล่านี้ได้ มีโอกาสนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะแต่ว่ามันอาจจะน้อยไอ้ความเล็กน้อยนั่นแหละมันจะสะสมไปเรื่อยๆถ้าเผื่อว่าเราทำการล้างลูกโม่นะครับล้างปืนเนี่ยโดยที่ไม่เคยถอดตัวนี้ออกมาเลยเนี่ยเหงื่อต่างๆเนี่ยแหละมันจะไปสะสมอยู่นะครับซึ่งปัจจัยตรงนี้ไอ้พวกเหงื่อไคลของเราเนี่ยแหละมันจะเป็นตัวเร่งให้เกิดปฏิกิริยานะครับให้เป็นสนิมเนี่ยได้ง่ายขึ้น นะได้ง่ายขึ้นนะครับก็จะเห็นว่าปืนลูกโม่เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นตัวนี้ด้านหลังนะครับของมือที่จับแล้วก็ด้านใน ตัวด้ามปืนนะครับตัวนี้ก็มักจะเกิดสนิมขึ้นจากเหงื่อไคลของเราเนี่ยแหละนะเพราะนั้นก็หมั่นดูแลรักษาเขานะครับโอเควันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับประมาณนี้นะก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ